ครบรอบชุดแต่ง 50 ปีของ M Sport สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ BMW 530e M Sport คันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็นี่คือสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยโดยเฉพาะ ตัวนี้มี 2 รุ่นครับ มี Luxury กับมี M Sport ตัวนี้เป็น M Sport นะฮะ ย้ำว่าคันนี้คือสีพิเศษมีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็น M Sport เครื่องยนต์ 2,000 cc นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับ วิ่งไฟฟ้าล้วน ได้ระยะทาง 52 กิโลเมตรเท่านั้นในถ้าเราชาร์จเต็มนะ แล้วก็คันนี้ดีอย่างหนึ่งคือวิ่งน้ำมันได้นะครับ ชาร์จไฟก็ได้ ว่างชาร์จ ไม่ว่าง ไม่ต้องชาร์จเติมน้ำมันไปต่อได้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ 4 สูบ แล้วก็แรงม้าเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่ 292 แรงม้า และบิด 420 นิวตันเมตร กับน้ำหนักตัว 1,770 กิโลนี่ผมว่าขับแล้วรู้สึกว่า BM Series 5 ไม่ได้ดูเทอะทะนะครับ คันนี้ขับสนุกช่วงล่างเป็น M Sport คันนี้เนี่ยถ้าเดือกที่ดูตรงนี้นะฮะ ดูที่โลโก้นี่จะเห็นว่านี่คือครบรอบ 50 ปี M นะ ไม่ใช่ BMW นะ ครบรอบชุดแต่ง 50 ปีของ M Sport ก็คือมีโลโก้ BM อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ซ้อนด้วยโลโก้ M ที่เป็น 3 สีเข้ามานะครับ อันนี้คือตัว Limited ราคาอยู่ที่ 3,829,000 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น Luxury นะครับ ไม่มีสีนี้นะ แต่ว่าเป็น body เดียวกันก็คือราคาอยู่ที่ 3,269,000 บาท ห่างกัน 560,000 บาทนะครับ ต่างกันที่ชุดแต่งนะฮะ แล้วก็คันนี้เป็นรถประกอบในประเทศนะครับ มีแพ็กเกจ BSI Standard ติดรถมาให้เลยก็คือค่าบำรุงรักษา 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตร อันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายมี BSI มาเลย แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้ หากว่า BSI นี้หมด อัตราเร่ง 0 ถึง 100 สำหรับซีรีส์ 5 คันนี้นะ ตัวที่ดูเถอะทะ แต่ว่ามันมีความปราดเปรียว ใช้เวลาอยู่ที่ 5.9 วินาทีเท่านั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดหรือ top speed สามารถทำได้ถึง 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ มาดูรอบรถกันว่ามันมีความสวยงามอย่างไรนะครับ โดยรวมๆนะ คันนี้เลยนะครับ ผมเมื่อดูรอบนอกเนี่ยนะ ด้านหน้าเนี่ยต้องเป็นโลโก้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสไตล์เขาอยู่แล้ว แต่ว่าฝานี่ปิดนะฮะ ตอนแรกเราอย่าไปคิดว่ามันปิดเฉยๆ มันเปิดได้นะครับ มันเปิดได้เวลาที่ต้องการเอาลมเข้าไประบาย แล้วมันก็ปิดนะฮะ อันนี้ก็จะว่าเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าเรื่องของสมรรถนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ว่าแบบมีใครเอาอะไรมาเสียบไหมอะไรไหมก็ได้นะครับ ส่วนความสวยงามเนี่ยผมบอกเลยสีนี้สวยสวยมากนี่ต้องแบบถูกใจนะครับ ส่วนล้อแม็กสำหรับคันนี้นะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนะครับ ของ BMW เป็นลายเหมือน BBS เลยนะครับ แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกที่เป็น M มาเลย คันนี้ก็คือชุดแต่ง M มาเลยนะครับ
มีโลโก้
แล้วก็พร้อมกับโลโก้ M ครบรอบ 50 ปีนะครับ นี่คือจุดชาร์จไฟ นี่ฮะ ปลั๊กชาร์จแบบนี้อยู่ด้านนี้ ส่วนถังน้ำมันสำหรับรถยุโรปก็จะอยู่ด้านขวาจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาจริงๆเนี่ยดูรูปทรงมันก็ดูเหมือนจะ ใหญ่เทอะทะนะ พอบอกว่าเป็นซีรีส์ 5 แต่พอเรามาได้ลองขับ ได้ลองเข้าไปนั่งขับนะครับ แล้วก็ใช้ ชีวิตอยู่กับมันสักพักเนี่ย มันไม่มีความเทอะทะมากมายเท่าไหร่นะ สวยถือว่า ก็ได้อยู่ เรามาดูด้านท้ายดีกว่ามา นี่
กล้องรอบคัน
มีกล้องรอบคันครับ มีกล้องรอบคันแล้วขึ้นที่จอ ท้ายในพื้นที่สัมภาระเขาบอกว่า 410 ลิตร แต่ผมดูมันเล็กมากเลยนะครับ แล้วก็นี่เปิดใช้เลยมากก็ไม่ได้ แต่ที่สำคัญตรงนี้เป็น Kevlar ครับ
อืม
นี่เป็น Kevlar นะฮะ ใส่บรรทุกใช่เป็นคาร์บอน
คาร์บอน
นะครับ ใส่ของอะไรได้ไม่มากอ่ะเนี่ย ได้นิดๆหน่อยๆเองนะครับ ไม่ได้เยอะมากมายสำหรับ
ซ่อน ได้มากกว่า
ใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยผมว่าได้นะ แล้วก็มีจุดล็อกยึดอะไรเงี้ย ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็เปิดได้ใส่พื้นที่เพิ่มพื้นที่ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนนี้ฮะ สำหรับสายชาร์จคันนี้
ชาร์จบ้านได้
พอ ใช่เราสามารถชาร์จที่บ้านได้หรือว่าชาร์จที่ไหนก็ได้นะครับ มีความเรียบร้อยมากกว่าหลาย ๆ ยี่ห้อที่เคยเห็นมาคือมีกระเป๋าใส่แล้วก็มีอันนี้ติดไว้ชาร์จที่บ้านได้เสียบปลั๊กชาร์จได้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่มีขนาดความจุเพียงแค่ 12 กิโลวัตต์ per hour นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อาจจะไม่เสียเวลาชาร์จอะไรมากมาย นี่นะมาดูแล้วกันว่า ความสวยงามผมว่ามันได้ที่สีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ไฟท้ายมันก็ดูแบบโฉบเฉี่ยว อันนี้ดูแบบว่ามันดูรถอะไม่ใช่คันโตๆเหมือนสมัยก่อนละต่อให้มันเป็นซีรีส์ 5 นะ และที่เห็นอย่างนี้นะฮะท่อไอเสียที่ออกคู่เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าคู่แท้นะ
คู่แท้
ใช้งานจริงนะครับ ออก2ท่อนะ ไม่ได้แบบ หลอกอันนึงทำอันนึง
ไม่ใช่คู่เทียม ไม่ใช่คู่เทียม
คู่แท้ครับรักจริงนี้นะฮะ
แล้ว diffuser
แล้วก็มี diffuser ก็คือตัวนี้จัดเรียงอากาศนะครับ
หน่อยๆใช่ไหม
อันนี้มีหน่อยๆเนี่ยเพื่อเวลาความเร็วสูงๆเนี่ยเพราะสเปคนั้นบอกว่า 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ต้องมีการจะจัดเรียงอากาศนะ เพื่อการทรงตัวของรถที่ดีนะครับ แบบตึบๆ เหมือนจะย้วยขับตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดูย้วยๆไปมาแต่ว่า ไม่นะไม่หนึบตึบเหมือนกัน แต่ว่านุ่มแล้วก็เก็บเสียงดี นะครับ ล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนะครับ ข้างหลังนี่คือ 275 นะ ยังดู เหลือๆซุ้มล้อยังไปได้อีกข้างหน้าใส่ขอบ 19 เหมือนกันแต่ยางคือ 245 นะครับ ขนาด 245 ซึ่ง ไม่ได้ดูแบบ ยังดูมันใส่ได้ก่อนนี้อีกอะ ไปได้อีกนะ แต่ลายนี้ก็สวยแล้วครับ นี่ก็คือลายเดียวกับ BBS ที่มีเลยนะ แล้วก็ล้อแม็กรถเป็น
ไม่ถูกใจก็ไปขายได้
อุ้ยนี่ได้ราคาด้วย
ล้อแม็กติดรถ
แต่ว่านี่นะเบรกคาลิเปอร์เบรกเป็น M ทั้งคู่ดิสเบรกหน้าหลังทั้งคู่เลย มาดูภายในฮะ ภายในนี่นะครับ ต้องบอกว่า เหมือนเดิมตลอดสำหรับ BMW นะครับคอนโซลไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ รุ่นไหนรุ่นนั้นคล้ายๆเดิมค่อนข้างที่จะ conservative นะฮะแล้วก็
มีตัวนี้
มีเนี่ยที่มันใหม่ๆขึ้นมาก็พวกอย่างเงี้ยที่เป็นลวดลายเท่านั้นเองนะครับส่วนหน้าจอแบบนี้แล้วก็คอนโซลกลางที่มีควบคุมแอร์มี
ครับ
memory อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้หลายรุ่นมากๆนะฮะรวมไปถึงหัวเกียร์ที่
ครับ
อย่างเงี้ยนี่ก็ใช้มานานแล้วแล้วก็นี่ก็คือปุ่มที่ปรับ ควบคุมทุกอย่างที่เรียก iDrive ของ BM นะฮะก็ทุกอย่างคล้ายๆเดิม มีนี่จุดนี้นิดนึงก็คือ มี Wireless Charger แต่ดูนะครับว่า โทรศัพท์ผมไม่ได้ใหญ่โตเลยนะ ฟิตแล้ว คือถ้าเครื่องใหญ่กว่านี้ iPhone Pro Max อะไรเนี่ยนะฮะไม่ต้องลงเลยเรียบร้อยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่หลายสิ่งหลายอย่างอันนี้คือ รูปแบบที่ยังเป็นแบบเดิมๆส่วนที่ชาร์จเนี่ยดีมีและโทรศัพท์เครื่องใหญ่มากก็ใช้ไม่ได้นะแต่ความสวยงามของคันนี้คือ BMW ยังให้ความเป็นสปอร์ต ทั้งภายในและภายนอกภายในเนี่ยดูความเป็นสปอร์ตเบาะหนังสไตล์สปอร์ตนะครับแล้วก็หนังเนี่ยใช้หนัง ดาโกต้านะฮะก็คือเป็นแบบนี้สีนี้นะฮะแล้ว คือรูปทรงเนี่ยมันได้ถูกใจล่ะเพียงแต่ว่าการออกแบบภายในเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นอนุรักษ์นิยมนะหลายคนอาจจะชอบบางคนก็แต่ส่วนผมบอกว่าไม่ติดได้หมดนะครับแล้วก็
แต่ คอมโพสที่พี่นั่งเนี่ยจากกล้องเนี่ยก็ถือว่าทรงสปอร์ต
ใช่เป็นรถแบบทรงสปอร์ตนั่งขับใช้งานดี
กระชับมาหมด
ใช่พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction ควบคุมทุกอย่างนะครับที่ขึ้นที่หน้าจอนี้สามารถเลื่อนสั่งการได้จากปุ่มที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมพวก cruise control ต่างๆคือ พัดลมก็อยู่ตรงนี้แยกซ้ายขวาหรือว่าจะให้เป็น auto ทำงานร่วมกันก็ได้ นะฮะ นี่ก็แล้วก็อีกอันหนึ่งคือที่มีความพิเศษมากกว่าก็คือเป็นแบบมาตัวนี้มี paddle shift
อ่า
ที่เป็น M Sport นะครับแล้วก็ข้างบนด้านบนนี่คือตัดดำ
ภายในดำ
ภายในดำเบาะเป็นดาโคต้าสีน้ำตาลนะครับ
นี่สลูป
แล้วก็ดินดำสวยงาม สรุปก็ใหญ่โตสวยงามเปิดได้นี่ นะฮะ กว้างขวางอยู่กว้างขวางอยู่ ก็คือ
วางแล้วเป็นซันรูฟแบบเข้าไปใน
ใช่ มันจะมีแบบบางคันที่แบบแค่เปิดได้เพเยอกับอันนี้คือสไลด์เข้าไปข้างในแล้วก็เปิดก็ได้นะครับ อันเนี้ยผมว่าเหมาะกับ คนที่ยัง คือเริ่มทำงานไปสักพัก แล้วก็ อยากได้รถที่มีคันใหญ่ขึ้น แต่ว่าต้องการความเป็นสปอร์ตมากขึ้น นะครับ แล้วก็สามารถนั่งได้หลาย ๆ คน เพราะว่าซีรีส์3มันก็จะเล็กกว่านี้ แล้วก็นั่งก็จะค่อนข้างที่จะอึดอัด พอเป็นซีรีส์5ความใหญ่ความกว้างขวางห้องโดยสารก็มีมากขึ้น แต่รถยังมีความปราดเปรียว ยังขับได้สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็เครื่องเสียงดูจอขนาดนี้นี่ นะสามารถสั่งการได้หมดทุกอย่างทุกสิ่งอย่างที่คุณต้องการ
แล้ว
จากทัชอย่างนี้ ได้ปรับจากนี้ก็ได้นะครับปรับที่พวงมาลัยนี้ก็ได้
อ่า แล้วถ้าเราซื้อมาให้คนขับอะพี่เราลองไปนั่งข้างหลังดูไหม
ไม่เหมาะไม่เหมาะบีรุ่นนี้ไม่เหมาะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมีคนขับใช่ไหม คุณต้องซื้อซีรีส์7คันนี้นี่ยังบอกไม่หมดนะเครื่องเสียงลำโพงเป็น Harman Kardon ทั้งชุดนะครับ
อ่า
นี่นะฮะมันทั้ง tweeter กลางแหลม เป็น Harman Kardon ทั้งชุดเลย นะ เอาจริงๆ คือถ้าอยากให้แบบว่ามีคนขับ อยากขับ อยากนั่ง BM แล้วมีคนขับให้นั่ง ต้องไปซื้อซีรีส์7แล้วนั่งข้างหลัง อ่ะลองมาดูเดี๋ยวลองมาดูถ้านั่งข้างหลังเป็นไงอ่ะ ที่สำคัญเลยเนี่ยที่นั่งด้านหลังนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็ม่านด้านนี้ฟ้าปิด ปึ๊บ เป็นไง เก็บได้หมดครับ เก็บได้หมด เก็บได้หมดนี่ ก็ จะไม่ถูกความร้อนจาก แสงแดดนะครับ
ม่านหลังก็สั่งการจากด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ข้างหลังด้านม่านหลังก็คือควบคุมจากด้านหน้านะครับ ก็แค่ตบเบาะ เท่านี้
เราบอกขอม่านหลังขึ้นโอ้โหขึ้นแล้ว
นะครับ นั่งสามได้ แต่บอกเลยว่าถ้าใกล้ๆโอเค
เบลทำมาสามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ทำมันให้นั่งสามจุดนะครับ แต่ว่า belt มีสามแต่นั่งแนะนำสองก็พอแล้ว
เออ
สามไม่ไหวมั้ง ใกล้ๆพอได้ไกลๆก็ไม่ไหวนะ ตอนนี้เราสตาร์ทรถเครื่องติดอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเราลงรถเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้ดับเครื่อง พอเราลงรถปุ๊บ เครื่องยนต์ดับเองเลย แล้วพอเราเดินห่างออกไปจากรถ มันจะ นี่ฮะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมล็อกรถ เพราะว่ารถมันก็จะล็อกเอง พอเราเดินเข้าใกล้มันก็จะเปิด ใช่ มาดูที่สมรรถนะการขับขี่นะครับดูเหมือนมันจะเทอะทะแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวสูงมาก ช่วงล่างเป็น M Sport ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียว พวงมาลัยคมนะครับ ขับมาเนี่ย ตอนที่มันมีไฟอยู่นะ ของผมตั้งมาแบบนี้นะ ตอนที่มีแบตเตอรี่อยู่เต็มเนี่ย วิ่งมาเรื่อยๆ เป็นแบตเตอรี่ตลอด พอเราเบรกยกคันเร่งเบรกมันก็จะ regen แล้วก็จะมีการ recharge กลับเข้าไปนะครับ แต่ก็ไม่พอใช้หรอก เพราะว่าระยะทางทั้งหมด ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ย 12 กิโลวัตต์ได้แค่ 52 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบว่าถ้าใครที่เดินทางใกล้ๆ ได้ใช้ไฟฟ้าและได้ชาร์จกลับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการใช้งานว่าถ้าไฟหมด เราจะชาร์จที่ไหน มันสามารถใช้น้ำมันแล้วก็วิ่งต่อได้นะครับ คันนี้คือไฮบริดซึ่งมันจะย้อนแย้งกับในอดีตที่ผ่านมาก็คือว่า รถถ้าจะแรงรถจะวิ่งเร็วๆเนี่ยยังไงก็ต้องกินน้ำมัน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว แรงและประหยัดวันนี้เกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้นะครับคันนี้ confirm ว่าขับสนุกมาก ๆ ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ Safety System Driving Assistant นี่ก็คือมีมาครบครันจริง ๆสำหรับ BMW นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cruise Control ระบบการขับขี่แบบจอแสดงผลต่างๆ ที่ display ที่โชว์ที่หน้าจอทุกอย่างเนี่ยมีเพียบจริง ๆ นะครับ อันนี้บอกเลยว่าจำไม่หมดเยอะมากๆนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็ระบบป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ และย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ราคาสำหรับ BMW 530e M Sport Plug-in Hybrid Model Year ปี 2023 แล้วก็มีสีนี้สีเดียวนะครับสำหรับรุ่นนี้นะถ้าใครเลือกที่เป็น M Sport แต่ว่าสีอื่นก็มี แต่ว่าถ้าเป็น M Sport มีสีนี้ รุ่น Luxury ไม่มีสีนี้นะครับ ย้ำราคาเลย ถ้าเป็น 530e รุ่น Luxury อยู่ที่ 3,269,000 บาท และรุ่นนี้นะครับ คันที่เห็นอยู่นี่ก็คือ 530e M Sport 3,829,000 บาท